โรงเรียนห้วยยอดตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสาม ถนนมหามิตร ตำบลห้วยยอด อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ไร่ สองงาน ห้าสิบ ตารางวา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาตรังกระบี่ จัดการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจำนวน สองพันสามร้อยเก้า คน ครูบุคลากรโรงเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารงานโดยผู้อำนวยการสมปองห่วงจริง โรงเรียนห้วยยอดเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา มีการดำเนินการจัดการศึกษา เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามปฏิญญาว่าด้วยการจัดการศึกษาของยูเนสโกทั้งสี่ด้าน คือทักษะวิชาการ ทักษะวิชาชีวิต ทักษะวิชาชุมชน และทักษะวิชาชีพ อีกทั้งเรียนรู้ศาสตร์พระราชา ศาสตร์ภูมิปัญญาท้องถิ่น และศาสตร์สากล เป็นไปตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีอุปนิสัยพอเพียง เป็นคนดี เก่ง และมีความสุข เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในยุคโลกาภิวัตน์ เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายเกี่ยวกับการพัฒนาระดับนานาชาติ ซึ่งจัดทำขึ้นโดยองค์กรสหประชาชาติ คือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส ผ่านความร่วมมือของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน โรงเรียนห้วยยอดมีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนความสำเร็จ โดยเริ่มจากการสร้างความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แก่ฝ่ายบริหาร ครู และนักเรียน ให้สามารถนำมาเป็นหลักคิด หลักยึด หลักปฏิบัติในการปฏิบัติตนอยู่อย่างพอเพียง พัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพนักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มีการมอบหมายให้ฝ่ายต่างๆ จัดทำโครงการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพนักเรียน ส่งผลให้ในปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบ โรงเรียนผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียง และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา หนึ่งในสิบสาม ศูนย์ของประเทศ ด้านที่หนึ่ง บุคลากร ผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำไปใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา สามารถถ่ายทอดการบริหารโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขยายผลสู่หน่วยงานภายนอก มีนวัตกรรม รูปแบบ มีการพัฒนาการบริหารตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรม มีการเผยแพร่ผลงานการบริหารจนได้รับการยอมรับจากหน่วยงานภายนอกและชุมชน ครู ครูมีความรู้ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน และการจัดการเรียนการสอน ออกแบบและจัดการเรียนรู้ มีสื่อนวัตกรรมบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการจัดการเรียนรู้ ครูทุกคนมีหน่วยการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่เหมาะสมกับบริบท บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูแกนนำมีบทบาทที่ประสบความสำเร็จ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง มีจิตสำนึก ปฏิบัติตนสู่ความเป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคม และมีความจงรักภักดีต่อสถาบันหลัก พัฒนาสื่อ นวัตกรรม รูปแบบวิธีการจัดการเรียนรู้ ร่วมขยายผลสู่โรงเรียนเครือข่าย หน่วยงานภายนอก และชุมชนอย่างต่อเนื่อง นักเรียน นักเรียนทุกคนมีความรู้ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำไปใช้ในชีวิตและการเรียน ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่อย่างพอเพียงตามที่สถานศึกษากำหนด นักเรียนแกนนำมีอุปนิสัยพอเพียง มีทักษะความคิด ความสามารถถอดบทเรียนบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์ภูมิปัญญา ศาสตร์สากล ศาสตร์พระราชา และพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบ มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ขยายผลภายนอกสถานศึกษา จนปรับตัวพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในสี่มิติ มีจิตสำนึกที่ดี ปฏิบัติตนต่อความเป็นพลเมือง สังคม สถาบันหลักของชาติ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษามีส่วนร่วมสนับสนุนกิจกรรมการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในสถานศึกษา สู่ภายนอกสถานศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนการสืบสานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้มีความยั่งยืน ด้านที่สอง การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีห้องศาสตร์พระราชา เป็นศูนย์รวมข้อมูลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีบรรยากาศที่เหมาะสมเอื้อต่อการเรียนรู้ เสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง สะอาดและปลอดภัย ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ใช้งานอย่างสม่ำเสมอ ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลบำรุงรักษาให้เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดบรรยากาศในสถานศึกษาที่เสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง นอกจากนี้ชุมชนภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมส่งเสริมดูแลและพัฒนาให้เกิดความยั่งยืน แหล่งเรียนรู้ฐานการเรียนรู้และหรือกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ฐานการเรียนรู้ทุกฐานมีแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง จัดกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง สะท้อนประโยชน์จากการจัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้อย่างชัดเจน มีการประเมิน สรุปผลการประเมิน และนำผลการประเมินไปพัฒนากิจกรรมประจำฐานการเรียนรู้ สอดคล้องกับการเสริมสร้างผู้เรียนตามพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบ ฐานการเรียนรู้แกนนำพอเพียง ฐานการเรียนรู้หลักภาษาธำรงชาติ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ฐานการเรียนรู้ Giving Direction กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ฐานการเรียนรู้สุกี้หม้อไฟจีน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ฐานการเรียนรู้สะสมขนมบ้า กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ฐานการเรียนรู้แผนที่จำลอง กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ฐานการเรียนรู้การชุบโลหะด้วยไฟฟ้า กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ฐานการเรียนรู้การหาอัตราเร็วรถบรรทุกไข่ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ฐานการเรียนรู้ เอช วาย Smart Bank กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาระเทคโนโลยี ฐานการเรียนรู้นาฏยศัพท์น่ารู้คู่ภาษาท่าพอเพียง กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ฐานการเรียนรู้คณิตศาสตร์พอเพียง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ฐานการเรียนรู้ขนมตาลหอม กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ด้านที่สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่นในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนห้วยยอดมีเครือข่ายการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และให้การต้อนรับคณะผู้ศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง นักเรียนแกนนำพัฒนาเครือข่ายการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ครอบครัว ชุมชนของตนเองและชุมชนใกล้เคียง โรงเรียนปฏิบัติหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงพัฒนาสถานศึกษาอื่นให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้จนได้รับการยอมรับเชิงประจักษ์ ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด โรงเรียนมีกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆมีการประสานงานหน่วยงานชุมชนในการสนับสนุนการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงผ่านกิจกรรมดังนี้ การนำประสบการณ์เกี่ยวกับการน้อมนำศาสตร์พระราชาไปสู่การปฏิบัติจริงของสถานศึกษา การเผยแพร่นวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษาตามแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานการดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา กิจกรรมจิตอาสาได้แก่ ชมรมจิตอาสาศาสนานำสุขอำเภอห้วยยอด การบริจาคโลหิตร่วมกับสภากาชาดไทยจังหวัดตรัง หน่วยงานต่างๆสามารถติดต่อประสานงานกับโรงเรียนโดยใช้ช่องทางต่างๆดังนี้ ติดต่อผ่านหน่วยงานราชการโดยตรง เว็บไซต์โรงเรียนห้วยยอด เพจโรงเรียนห้วยยอด และเพจแกนนำพอเพียงโรงเรียนห้วยยอด ส่งผลให้มีหน่วยงานชุมชนให้การยอมรับและร่วมมือในการขยายผลหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาได้แก่ โรงเรียนคลองยางประชานุสรณ์จังหวัดกระบี่ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ต โรงเรียนห้วยยอดได้รับการคัดเลือกให้นำเสนอผลการดำเนินงานของสถานศึกษาที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการน้อมนำศาสตร์พระราชาไปสู่การปฏิบัติจริงโดยคณะกรรมาธิการการศึกษาวุฒิสภา ลงพื้นที่ติดตามและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา เพื่อเป็นการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสถานศึกษาตลอดจนเป็นแนวทางในการพัฒนาสถานศึกษาอื่นให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงหรือนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ประสบความสำเร็จเชิงประจักษ์ ด้วยความมุ่งมั่นของฝ่ายบริหารความตั้งใจของครูการเรียนรู้ของนักเรียนความร่วมมือของทุกภาคส่วนการต่อยอดฐานทุนเดิมที่มีอยู่ ทำให้โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ของบุคคลทั้งภายในและภายนอกเป็นวิทยากรให้ความรู้กับโรงเรียนต่างๆเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาที่มีความมั่นคงและยั่งยืน ปรากฏผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ของสถานศึกษาดังต่อไปนี้ โรงเรียนผ่านการคัดเลือกเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาจากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลโรงเรียนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่นระดับทอง รางวัลโรงเรียนสุจริต โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา รางวัลระดับประเทศโรงเรียนคาร์บอนต่ำ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่โรงเรียนระดับมัธยมศึกษา โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนคุ้มครองเด็ก โรงเรียนมาตรฐานสากล โรงเรียนรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี คิว เอ และรางวัลอันทรงเกียรติสูงสุด โรงเรียนห้วยยอดได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม